ภาวะตาบอดต่อโฆษณา โรคภัยคุกคามใหม่ที่นักการตลาดดิจิทัลต้องเตรียมรับมือ ภาพนี้คุ้นเคยไหม ในโลกที่นิ้วมือของผู้บริโภคเคลื่อนไหวเร็วกว่าความคิดและสมองก็พร้อมที่จะเลื่อนหรือเลี่ยงสิ่งที่ไม่น่าดึงดูดในพริบตาเดียว การมองข้ามโฆษณา จึงกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติที่นักการตลาดแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อีกต่อไป แต่ที่นี่คือจุดที่การตลาดยุคใหม่เริ่มน่าตื่นเต้นและท้าทายอย่างแท้จริง เพราะหากเราไม่ปรับตัวก็เสี่ยงที่จะสูญเสียโอกาสในการเชื่อมต่อกับผู้บริโภคไปโดยสิ้นเชิง ผลการศึกษาล่าสุดจาก Omnicom Media Group OMG รวมกับ Neither เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมาก มากกว่า 70%ของ Gen Z ในไทย เห็นโฆษณาออนไลน์เป็นประจำ แต่ถึง 62%ยอมรับว่าพวกเขาชินจนถึงขั้นมองไม่เห็นมันอีกต่อไป สิ่งนี้คือ ภาวะตาบอดต่อโฆษณาหรือ Ad Blindness ซึ่งกำลังแพร่กระจายเหมือนโรคระบาดในโลกสื่อสารยุคใหม่ และมันอันตรายต่อแบรนด์ เพราะแม้จะทุ่มงบประมาณโฆษณาหลายล้าน แต่ถ้าผู้บริโภคไม่เห็น ก็เหมือนกับว่าโฆษณาเหล่านั้นไม่เคยมีอยู่จริงในจิตใจของพวกเขาเลย ตอนนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เหตุใดโฆษณาจึงกลายเป็นสิ่งที่คนลืมเลือนได้ง่ายขนาดนี้ ในยุคที่แบรนด์ทุกตัวพยายามพูดพร้อมกันเสียงที่ดังที่สุดอาจไม่ได้เป็นผู้ชนะเสมอไปแถมเสียงที่ซ้ำซากจนน่าเบื่อ ก็อาจถูกสมองของผู้บริโภคปิดกั้นโดยอัตโนมัติอย่างไม่ปราณีผลการสำรวจของ OMG แสดงให้เห็นว่ากว่า 80%ของ Gen Z ไม่สังเกตเห็นแบนเนอร์โฆษณาแม้แต่น้อย และกว่า 70%ไม่สนใจที่จะคลิกเข้าไปอ่าน เพราะเนื้อหาโฆษณามักจะซ้ำเดิมใช้โทนเสียงที่คุ้นเคยจนเกินไป และไม่สัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของพวกเขาเลยสักนิดซะ นำเราไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากโฆษณาหรือ Fatigue ลองนึกภาพง่ายๆดูสิ เมื่อแบรนด์พูดซ้ำๆจนเกินไปสมองของผู้บริโภคก็เริ่มสร้าง เกราะป้องกัน ข้อมูลขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกยัดเยียดข้อมูลไม่หยุดยั้ง Fatigue จึงไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องความคิดสร้างสรรค์เท่านั้น แต่เป็นสัญญาณเตือนให้แบรนด์ต้องปรับวิธีเล่าเรื่องหรือเนื้อหาให้สดใหม่และน่าสนใจอยู่เสมอ เพื่อให้ผู้บริโภคไม่รู้สึกอิ่มตัวหรือเบื่อหน่ายลองคิดดูว่าถ้าโฆษณาถูกเปรียบเสมือนเพื่อนสนิทที่มาพูดคุยซ้ำๆทุกวันก็คงยากที่จะยอมรับมันได้นานใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปยังมีจุดเข้าถึงหัวใจที่ช่วยให้แบรนด์ทะลุทะลวงเกราะป้องกันนั้นได้สำเร็จ จากการศึกษาของ OMG พบว่าผู้บริโภค Gen Z ชอบสิ่งเหล่านี้ โปรโมชั่นหรือส่วนลดคิดเป็น 32%เพราะมันเป็นสัญญาณของมูลค่าที่จับต้องได้และเป็นรูปธรรมทำให้รู้สึกว่าการดูโฆษณาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แบนเนอร์สั้นๆที่กระชับ 26%เพราะเคารพเวลาของผู้ใช้และไม่รบกวนจังหวะชีวิตทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้น โฆษณาที่ผสมอารมณ์ขันหรือเล่าเรื่องสนุกๆ 18%เพราะใช้ความรู้สึกแทนการยัดเยียดข้อมูลตรงๆทำให้ผู้บริโภคยอมรับได้ง่ายขึ้น ในโลกที่แบรนด์ต่างๆแข่งพูดพร้อมกัน การพูดให้น้อยแต่โดนใจ อาจเป็นทางออกเดียวที่ช่วยให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ลองนึกถึงการตลาดสมัยก่อนที่โฆษณาแบบดุเดือดอาจได้ผล แต่ตอนนี้ผู้บริโภคฉลาดขึ้นและเลือกที่จะเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกับการเลือกเพื่อนสนิทในชีวิตจริง เราต้องการคนที่เข้าใจและสนุกสนานด้วย ตอนนี้มาถึงจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง สิ่งที่รบกวน มักถูกละเลย เสมอแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการรบกวนบางอย่างก็เป็นการสร้างความทรงจำได้ งานวิจัยของ OMG เปิดเผยว่าโฆษณาที่ผู้บริโภครู้สึกถูกรบกวนมากที่สุดคือ วิดีโอที่เล่นอัตโนมัติ 34.8% เพราะรู้สึกถูกบังคับให้ต้องดูและฟังโดยไม่เลือก Pop-up Ad 25.8% ที่เด้งขึ้นมาขัดจังหวะกิจกรรมออนไลน์ที่กำลังทำอยู่ แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นโต้เถียงคือผู้บริโภคไทยกลับรู้สึกว่าคอนเทนต์ที่มีอินฟลูเอนเซอร์รบกวนน้อยกว่า เพียง 10.4% นั่นอาจเพราะพวกเขายังเปิดใจต่อ ความจริงใจและสัมพันธภาพ มากกว่าการขายของแบบระบบอัตโนมัติความเห็นของคุณเป็นอย่างไร คุณคิดว่าอินฟลูเอนเซอร์เป็นตัวแทนของการตลาดที่ซื่อสัตย์จริง ๆ หรือเป็นแค่เครื่องมือใหม่ที่ยังคงลวงตา นั่นหมายความว่ายุคของการขัดจังหวะกำลังสิ้นสุดลงและเปิดทางสู่ยุคใหม่ของการชวนให้มีส่วนร่วม แทนเพราะผู้บริโภคเริ่มเบื่อหน่ายการถูกยัดเยียดและหันไปชอบการเชื่อมโยงที่ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น จากการรบกวนสู่การเชื่อมโยงอย่างราบรื่นกฎใหม่ในการดึงดูดความสนใจ ในโลกที่ความสนใจเป็นทรัพยากรหายากที่สุดแบรนด์ที่ผู้คนจดจำไม่ได้เป็นเพราะเสียงดังแต่เพราะเข้าใจผู้บริโภคในระดับลึก Ad Blindness ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการสื่อสาร แต่เป็นการทดสอบใหม่สำหรับความคิดสร้างสรรค์และความเข้าใจมนุษย์นักการตลาดที่มองเห็น สิ่งที่คนมองไม่เห็น จะเป็นผู้ชนะในสนามแข่งที่ทุกแบรนด์ต่างแย่งชิงเวลาสั้นๆในหน้าจอเดียวกันลองคิดดูว่าถ้าเราเปรียบเทียบการตลาดกับการหาลูกค้าที่เหมาะสมในปาร์ตี้ก็คงไม่ใช่คนที่ตะโกนดังสุด แต่เป็นคนที่ฟังและปรับตัวเข้ากับการสนทนาได้ดี 3 แนวคิดสำคัญที่แบรนด์ควรจดจำและลงมือทำเพื่อต่อสู้กับภาวะตาบอดต่อโฆษณา Ad Blindness Be bold กล้าที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของแพลตฟอร์ม อย่าติดกับสูตรสำเร็จเดียวกันสำหรับทุกที่แต่ให้คิดจากบริบทของผู้ใช้ ไม่ใช่ รูปแบบโฆษณา ตัวอย่างเช่นใน TikTok ที่เน้นความรวดเร็วและสนุกสนานโฆษณาควรเล่าเรื่องแบบคนจริง ๆ ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่โฆษณาแบบแข็งทื่อ เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังดูวิดีโอจากเพื่อนไม่ใช่การขายของ Be Smart ใช้ข้อมูลเพื่อสร้างความหมายไม่ใช่แค่ยิงโฆษณาซ้ำ ข้อมูลไม่ควรใช้แค่เพื่อราคาแต่ควรใช้เพื่อช่วงนี้เข้าใจแรงจูงใจอารมณ์และพฤติกรรมของผู้ชมอย่างมีมิติเช่นการวิเคราะห์ว่าเหตุใดผู้คนถึงคลิกบางเนื้อหาเพื่อสร้างโฆษณาที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงมากขึ้น Be Native ทำให้โฆษณากลมกลืนในประสบการณ์ของผู้ใช้ไม่ใช่ขัดขวาง Native Ads ที่ผสมเข้ากับเนื้อหาอื่นๆ มีโอกาสสร้างการมีส่วนร่วมสูงกว่าแบนเนอร์หรือป๊อปอัพถึง 3 เท่าเพราะมันพูดภาษาของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงทำให้รู้สึกไม่ขัดแย้งแต่เสริมประสบการณ์แทน และนี่คือส่วนที่ฉันอยากให้คุณคิดต่อ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการตลาดยุคใหม่ควรเน้นการมีส่วนร่วมมากกว่าการขัดจังหวะ หรือบางคนอาจเห็นว่าการรบกวนยังคงจำเป็นเพื่อให้แบรนด์เด่นขึ้น บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ อย่าลืมว่าการตลาดที่ดีคือการปรับตัวให้เข้ากับผู้บริโภค ถ้าเราไม่ทำก็เสี่ยงที่จะถูกมองข้ามอย่างถาวร